สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ผมมารีวิวตะเกียงแก๊สอีกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่เพิ่งได้มา วันนี้สดๆร้อนๆคราวที่แล้วเรารีวิวตัวนี้ไปใช่ไหมครับ คราวนี้เรารีวิว ตัวนี้ครับ นี่ ไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันครับ อ่านไม่ออกครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับโทษที นี่นะฮะรุ่นนี้ตะเกียงหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมพันไส้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพิ่งมาส่งตอน4 โมงเย็นเองครับ แต่ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผม เปิดกล่องมานี้ก็จะเจอกล่องอันนี้นะฮะ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเราก็ปิดเก็บไปเลยนะครับ นี่เราก็จะเจอกล่องแบบนี้นะ ผม ตอนแรกผมแกะมาผมตกใจมากนะทำไมกล่องมันก็ใหญ่กว่าไอ้ตะเกียงตัวเก่าอันนู้นฮะอันนี้เป็นตะเกียงตัวที่2ของผมเลยนะครับ รอบกล่องก็ไม่ได้เป็นไรครับก็เป็นกล่องมาแบบนี้ นี่ตัวตะเกียงก็ พันไส้เรียบร้อยแล้วพันไส้เผาไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงใช้กับแก๊สซาลาเปาเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใช้กับแก๊สกระป๋องก็ต้องมีตัวแปลงฮะเดี๋ยวเราก็มาลองใช้ให้ดูนะตัวแปลงอันตัวเดิมเลยครับไม่อยากซื้อหลายอันครับเปลืองตังค์ นี่นะแล้วก็หมุน ตัวนี้มันก็จะใหญ่กว่าจะสวยด้วยนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่2ของผมนะมีแมกนีโตในตัวเหมือนกันนะครับ มีแมกนีโตมันก็จะดี นี่นะ เห็นชัดกันไหมเอ่ย เห็นชัดกันไหมครับอันนี้เป็นตัวเปิดปิดแกนฮะ ได้ยินเสียงแกนไหมครับแกนไม่ร่วนฮะ ก็มีตัวนี้ แมกนีโตนี่ใช้งานได้ถ้าแมกนีโตใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุด แต่ส่วนใหญ่แมกนีโตของผมมันใช้ได้แต่ถ้าผมจุดผมไม่ใช้แมกนีโตครับผมจะจุดเข้าร่องนี้ครับ แมกนีโตเวลาจุดมันจะบึ้มครับ ตัวตะเกียงตัวนี้นะนี่ข้างบนจะเป็นแบบนี้ ตะเกียงตัวนี้ จะแถมไส้มา2ไส้นะฮะ นี่เหลือไส้เดียวละผมพันไปแล้วอันหนึ่งครับ แล้วในกล่องก็ไม่มีแล้วครับแล้วผมก็เอาหัวแปรงของผมเองไปเก็บไว้ เดี๋ยวเรามา ลองจุดกันเลยไหมครับลองใช้แมกนีโตนะฮะ ได้ยินเสียงแก๊สไหมครับ นี่ฮะเราก็ปรับได้นะฮะ ตัวนี้จะสว่างกว่าตัวนู้นมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูแป๊บนึงนะครับ อนุญาตไปปิดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแล้วปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟแช็กจุดนะครับ เขาไม่ได้เรียกไฟแช็กดิ เรียกว่าอะไรเอ่ยหนองเอ่ยลาว เนี่ยผมจะจุดนะฮะถ้าผมใช้ไฟแช็กจุดผมจะจุดไฟไปก่อนฮะ อัลลอฮ์ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนะครับผมอาจจะช้านิดนึง พอดีผมหารูไม่เจอครับ นี่นะอันนี้มีหูหิ้วให้นะฮะ สว่างมากเลยครับ ในกล้องเห็นไหมครับ สว่างมากเลยครับนี่ รีได้ เร่งได้ เอา รีได้เห็นไหมครับ สวย สำหรับผมผมว่าสวย โอเคนะครับ นี่เป็นไงล่ะครับ อันนี้อยู่ในห้องแอร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงครับ ไงล่ะครับ อุ้ยร้อนมากเลยนะฮะ หุย ไอร้อนขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนนี้เราใส่แก๊สกระป๋องเลยนะครับ นี่นะครับก็อยู่กับ ผม ตามเคยนี่ โอ้แก๊สกระป๋องยาวได้เรื่องเลยนะครับ นี่พอเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดจุดได้ปกติแหละครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวหารูปไฟแช็กก่อน รูนี้โอเครู้เรื่อง ขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงนะครับ ดูว่ามันก็เหมือนกันแหละครับแต่เรายังไงเราก็ต้องทำให้ ท่านผู้ชม นี่นะ นี่ใช้ไฟแช็กนะ นี่เห็นไหมครับ เร่งเลยระดับได้ครับ เห็นไหมครับเปิด นี่ผมพันไส้ไม่ดีไส้ขาดแล้วครับดูดิครับ เนี่ยไส้ขาดแล้วครับ แล้วผมเปิดไฟแป๊บนึงครับไส้ขาดไปโอ้ ยอดเลยเห็นไหมครับ โอ้นี่สว่างมากสว่างยอด เดี๋ยวผมปิดก่อนครับ ได้ขาดแล้วครับเองครับ ขาดแล้วครับ เพิ่งพันเองนะครับขาดแล้วครับ แต่ผมก็ยังจุดให้ท่านผู้ชมดูว่ามันไม่งั้นมันเปลืองไส้ครับ ผมยังไม่ได้ซื้อไว้ประเด็นนะครับ ไม่ใช่ว่าผมประหยัดนะครับผมยังไม่ได้ซื้อ งั้นวันนี้ก็ขอ จบ ลากันไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้รานไปด้วยตัวนี้นะครับผมนี่ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับจะได้มี คลิปอื่น